สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวลาผมนั่งถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้จะมีไฟ 3 ดวงที่ผมเปิดอยู่ ดวงแรกก็คือดวงที่อยู่ด้านบนจะส่องแสงสว่างลงมาเพื่อให้ห้องนี้สว่างทั้งห้องดวงด้านซ้ายและก็ด้านขวาของผมส่องมาเพื่อให้ตัวผมสว่างให้ฉากหลังสว่างครับ ปัญหาก็คือสายไฟที่ระโยงระยางเดินไปตามพื้น แล้วก็ขาตั้งไฟที่มีความเทอะทะมีความเกะกะบางครั้งทำให้ผมเดิน สะดุดครับวิดีโอนี้ผมจะแก้ไขปัญหาสายไฟที่ระโยงระยางขาตั้งที่เกะกะเนี่ยผมจะเอาหลอดไฟเนี่ยขึ้นไปแขวนกับโครงของ หลังคา และก็เอาสายไฟนะครับเดินไว้บนฝ้าเพดานนะครับจะได้ไม่มีอะไรที่รกๆอยู่ที่พื้น วิดีโอวันนี้ไม่ได้ยากอย่างที่ท่านผู้ชมคิดนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะรับชมวิดีโอในวันนี้ผมขอแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าวันนี้จะมีสินค้าของทางห้างโฮมโปรเป็นสินค้ายี่ห้อMATALLนะครับที่เกี่ยวข้องกับงาน DIY เข้ามาใช้ในการถ่ายทำหลายรายการซึ่งจะทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ เป็นบันไดสารพัดประโยชน์ที่สามารถที่จะยืดตรงเป็นบันไดตรงที่มีความยาว 5.7 เมตรครับสามารถใช้ได้ถึง 8 รูปแบบด้วยกันครับ ถ้าพื้นที่ที่ไม่ กว้างพื้นที่แคบเราเลือกกางบางส่วนได้ครับเช่นกางเป็นรูป ตัว M เป็นแบบรูปตัว M แบบนี้ก็คือ กางเป็นแบบนั่งร้าน กล่องเครื่องมือมีมือจับที่สามารถยืดออกมาได้ ลาก สิ่งของที่อยู่ภายในที่มีน้ำหนักสูงได้ แล้วก็มีล้อขนาดใหญ่ทำให้ลากได้อย่างเบาแรงครับใช้งานสะดวกเป็นระเบียบไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บ ส่วนรถเข็นเป็นรถเข็นขนาดใหญ่ที่ออกแบบมีความแข็งแรงสูงลื่นและเข็นเบาแรง ตอนนี้ก็ขอเชิญกลับเข้าไปชมวิดีโอตามปกติได้แล้วครับ สำหรับไฟดวงที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นไฟ เขาเรียกว่าไฟดาวน์ไลท์ LED ขนาด 18 วัตต์นะครับซึ่งผมเอามาดัดแปลงมาใช้เป็นงานถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันถูกดีและมันก็หาง่ายเพื่อความไม่เกะกะเพื่อความคล่องตัวนะผมถอด driver ของ LED ออกไปก่อนโคมแบบนี้นะครับมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีความหนามีขอบแล้วก็มีตำแหน่งรูให้เราจับยึดได้ง่ายครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะมีขายึดแบบนี้มาให้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันบางบอบบางผมจึงไม่ได้ใช้ของเขาผมทำขึ้นมาเองโดยใช้เหล็กแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหล็กพันรู เป็น เหล็กที่ มีเจาะรูไว้แล้วนะครับรูประมาณสัก6มิลซึ่งบางแบบก็จะเป็นแบบรูสล็อต แล้วก็มีอย่างหนาอย่างบางนะครับเราเลือกที่เป็นอย่างหนามาใช้ครับ ผมจะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ตัด เอามาดัดให้งอ ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้ โดยที่วัด ความ กว้างของจุดที่ผมจะตัด จุดที่ผมจะดัดนะครับอยู่ตรงนี้ ผมขันแต่พออยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการปรับมุมนะครับ ว่า จะเอามุมก้มมุมเงยแบบไหนเท่าไหร่ แท่งเกลียวแบบนี้เป็นM6 มีความยาว1เมตรความยาวต่อ1เส้นเนี่ย1เมตร ก็ อันละประมาณ15บาทครับโดยที่ผมจะใช้ปลายของแท่งเกลียวเนี่ยสอดเข้าไปในรูของขายึดที่เราทำเอาไว้ครับ นี่ครับเมื่อเราขันให้แน่นนะครับมันก็จะแข็งแรงพอที่จะหิ้ว หลอด นี่ หิ้ว หลอดไฟตรงนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับมุมต่างๆได้ด้วยครับ ผมเปิดฝ้าเพดานดูว่าโครงสร้างของหลังคามันอยู่อย่างไร มีเหล็กอันไหนที่เกี่ยวหรือแขวนโคมไฟในวันนี้ได้บ้าง โครงสร้างที่ขึ้นไปดูเป็นเหล็กตัว C ขนาดประมาณ2นิ้วคูณ4นิ้ว เพื่อลดเวลาการทำงานผมใช้อุปกรณ์สำเร็จรูปที่จะมาประกอบกับแท่งเกลียว ผมใช้เหล็กฉากสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ผมซื้อมาจาก แผนกฮาร์ดแวร์ของห้างโฮมโปรครับ ผมประกอบตัวนี้เข้ากับปลายด้านหนึ่งของแท่งเกลียว ยึดติดโครงหลังคาโดยใช้สกรูปลายสว่านความยาว 3/4 นิ้ว ผมใช้ค้อนเคาะเป็นมุมเอียง เล็กน้อยเพื่อรับกับความเอียงของเหล็กตัว C โครงหลังคา สว่านที่ผมใช้ในการติดตั้งไฟแขวนในวันนี้ก็เป็นสินค้าจาก Home Pro นะครับ ยี่ห้อ MATALL จุดเด่นอยู่ที่มีปลายสว่านหลายแบบครับ ทั้งเป็นแบบเจาะไม้แล้วก็เจาะเหล็กหลายขนาด แล้วก็ปลายไขควงตอบโจทย์ทุกงานขันทุกรูปแบบครับ นี่คือตำแหน่งที่ผมเอา เหล็กฉากไปยึดกับโครงสร้างหลังคาครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ โดยที่ผมเล็งมาให้ ขอบ ผ่านกับโครงของเหล็กทีบาร์พอดี เวลาผมเจาะเนี่ย ผมจะได้เจาะเฉพาะตรงส่วนที่เป็นด้านริมด้านขอบนะครับ ก็แค่บากเป็นรูปตัวยู ผมเอาโคมไฟที่จะแขวนไปเช็คระยะความสูงว่าผมควรจะตัดแท่งเกลียวที่ระยะเท่าไหร่ ลักษณะการแขวน ที่แท่งเกลียวจับยึดกับเหล็กพันรู แล้วก็มาจับยึดกับโคมไฟอีกทีหนึ่งครับก็เป็นลักษณะนี้ครับส่วนข้างบนเนี่ยก็มีแท่งเกลียว6มิล ไปจับเหล็กฉากซึ่งเป็นเหล็กฉากสำเร็จรูปมันมีความแข็งแรงเพียงพอถึงแม้เหล็กดูจะเส้นเล็กเพราะว่าโคมไฟสมัยนี้มันเป็น LED มันไม่มีน้ำหนักคือมันเบานะครับไม่หนักมาก ในการที่จะเอาสายไฟ เข้าไปในท่อเฟล็กผมใช้ลวดสลิง สอดเข้าไปในรูของ ท่อเฟล็กก่อนนะครับ เอาเทปพันสายไฟมาพัน กับ สลิง ให้ติดกับสายไฟครับ คราวนี้ผมจะดึงเอาสายสลิง กลับมา และมันก็ต้องเอาสายไฟเนี่ยลากติดมาด้วย แล้วก็พร้อมกับปลายสายด้านนี้เนี่ยผมต่อ driver ของหลอด LED ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะพาดไปตาม โครงของ T-bar ของฝ้า T-bar ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ จำปลายสายฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ต่อนะครับ เก็บสายด้วยท่อเฟล็กที่เป็นพลาสติกนี้ครับ ผมใช้ผ้ามารองเวลาผมจับนะครับเพราะว่า ป้องกันคราบมือไปโดน ฝ้าแล้วทำให้เป็นรอยดำๆ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ฝ้าก็จะเป็นรูนิดเดียวครับ ทำให้ มันดูสวยงามครับ ผมทำอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัวด้านขวาเวลาผมนั่งเนี่ยมีไฟส่องทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เก็บสายไฟที่ไม่เรียบร้อยนะครับ ตรงเนี้ย สายที่จะมาต่อกับ driver เนี่ย ผมจะใช้แบบเกลียวดีกว่ามันพันง่ายดี ผมแยกไฟมาจากเต้ารับของ ชุดนี้นะครับ ก็ต่อสาย N สาย L เนี่ย ต่อ ร้อยท่อ ผมแยกสวิตช์เป็น2ตัว ตัวหนึ่งก็คือไฟกลางห้อง อีกตัวหนึ่งก็คือไฟส่องที่ผมห้อยวันนี้ครับ เลี้ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีกล่องแยกสายอีกทีหนึ่ง สายไฟที่ร้อยจากหลอดไฟ มาโผล่ที่ตรงนี้แล้วนะครับนี่2เส้นเส้นหนึ่งก็คือฝั่งด้านซ้ายเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็เป็นฝั่งด้านขวามือตรงจุดด้านบนของ โครงหลังคาผมได้ยึดติดกับ สายที่ต่อมาจากสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์นั้นไปตัดสาย L ซึ่งเป็นสายที่มีไฟ และสวิตช์อยู่ตำแหน่งที่ปิดอยู่ก็คือไม่มีไฟมาครับ ไขควงเช็คไฟเนี่ยต้องไม่ติดนะครับอันนี้ไม่ติดก็คือไม่มีไฟผมใช้หลังมือมาแตะอีกทีนึงนี่ เพื่อให้รู้ว่ามันไม่มีไฟนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะ จับ เพื่อที่จะต่อสายได้แล้วนะครับต่อกับ2เส้นนี้ ผมจะใช้ ตัวนี้เนี่ยเรา ใช้สาย พันเป็นเกลียว เข้าด้วยกันแล้วก็ สอดเข้าไปแล้วจากนั้นก็ย้ำด้วยครีม ย้ำสายที่มีลักษณะแบบนี้ หมุนให้เป็นเกลียว ให้แน่นครับ ใส่ ตัวย้ำสาย แล้วก็ใช้ครีม ย้ำ นี่ครับ โอเคทีนี้เปิดตัวริมสุดเปิดเลย โอเคเดี๋ยวให้ดูไฟ นี่ ปิดหน่อยได้ไหมปิด เปิด โอ้โห สุดยอดสุดยอด แสดงว่าสายที่ผมต่อเอาไว้ตรงนี้เนี่ย ผมต่อได้ถูกต้องแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็แค่ ปิดฝาครับ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปก็ประกอบด้วย หลักๆเลยก็จะเป็นโคมไฟโคมละ150 บาท 2 โคมก็ 300 แท่งเกลียวสายไฟอุปกรณ์ต่อสายไฟสวิตช์ไฟอื่นๆรวมกันเนี่ยประมาณสัก200 บาท ถ้ารวมทั้งหมดก็ไม่เกิน500 บาท เราก็จะได้ห้องที่มีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับ แต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลเดียว ยังมีเหตุผลอย่างอื่นอีกที่ผมแขวนหลอดไฟในครั้งนี้ก็คือ จะช่วยลดเวลาในการถ่ายวิดีโอของผมนะครับ ทุกครั้งที่ผมถ่ายวิดีโอผมต้องเสียเวลามากางขาตั้ง หาสายไฟมาเสียบปลั๊กไฟปรับก้มเงยของมุมของหลอดไฟ มันทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆแล้วก็ถ่ายเสร็จก็ต้องเก็บอีก ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยผมมานั่งตรงนี้แค่เปิดปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ก็สามารถที่จะอัดวิดีโอแบบนี้ได้ทันทีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY ท่านที่ยังไม่ได้คลิกติดตามอย่าลืมคลิก Subscribe แล้วก็คลิกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวิดีโอวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ